สวัสดีครับชื่อเบลวันนี้ก็จะลงคลิปเหมือนเดิมนะครับนะ ก็วันนี้ชื่อเบลวันนี้จะมารีวิวเกมเหมือนเดิมรู้ๆกันอยู่ ผมไม่บอกหรอกคุณทำนะ เพราะเพื่อนรู้กันแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ มีบล็อกแบบนี้ ตัวหนังสือสี่เหลี่ยมอย่างนี้มันคือเกมอะไร ก็รู้ๆกันอยู่นะครับนะ สร้างบ้านนะครับนะ วันนี้จะมารีวิวสิ่งนี้เลยครับ มันก็คือ map ของผมนั่นเองนะครับนะ ซึ่งผมยังไม่แจกครับนี่ เฟี้ยวไหมล่ะนะครับนะ คือ map นี้นะครับนะ สร้างเองทั้ง map เลยนะ รับรองว่าสร้างเองทั้ง map เลยดูดิ เป็นไงล่ะทำลายไม่ได้นะ นี่ เปิดเสียงเลย อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น มีประมาณ ที่ผมวางแผนไว้30ด่านนะ แต่ว่าผมมันน้อยไปผมจะสร้าง40ด่านเลยเนาะ จะได้เยอะๆยากๆหน่อยให้ออกเกมนี้ไปเลยนะครับนะ นี่ก็ระเบิด มันเป็นแบบว่า คือห้ามโดนคือตายอย่างนี้ อันนี้ก็ <coughs> พอ เหยียบไปก็ ลองเหยียบให้ดูนะ นี่ เดินขอบไม่ได้ด้วยเนี่ยบล็อกล่องหนนะครับนะ บาเรียแหละนะครับนะ <coughs> ซึ่งเนี่ยลองเหยียบนะ โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห โห เหยียบทีมีตายอ่ะ ดูดิ โอ้ มีทีมีตาย ดูดิ โอ้โห อย่างเท่เลยครับพวกครับนะ แล้วก็อีกอย่างครับนะ ก็ ผมจะพาไปดูตัวจุดเริ่ม map ก่อนนะครับนะ จุด ส่วนไอ้ scoreboard นี้ครับนะ มันคืออะไรผมจะบอกนะครับนะ ไอ้ troll เนี่ยนะครับนะ บอกเลยดีกว่านะครับนะ troll เนี่ยก็คือเหมือนกับโดนแกล้งอะไรมานี้ครับนะ ก็คือโดนหลอก โดนต้ม โดนอะไรอย่างนี้ มันก็จะอย่างเช่นแบบเนี้ย ผมวางน้ำใช่ไหมจะโดดลงน้ำแต่กลับมีบล็อกล่องหนนะ อย่างเช่นอย่างนี้นะ barrier โอเค มันมี barrier แล้วนะครับนะ เป็นหนึ่งขอเคลียร์ของแป๊บ เช่นมาวางน้ำตรงนี้นะ ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ไปวางบล็อกล่องหนตรงนี้ นะครับนะ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมตกลงไปตายนะครับนะ เอา survival ดีกว่า ถ้าเล่นต้องเล่นโหมด adventure เท่านั้นนะ แต่ว่านี่เป็นโหมดจำลองแน่นะครับนะ ผมตกลงไปตายนะ ของบล็อกล่องหน มันก็จะขึ้นหนึ่งแบบนี้นะครับนะ คือโดนหลอก โดนแกล้ง โดนต้ม โดน อะไรไม่รู้ที่มันมีการหลอกลวงอ่ะ มันจะขึ้นสองมาให้แบบนี้นะ ก็คือตัวลงน้ำแต่ว่ามันมี barrier ไง มันก็จะโดน troll นะครับนะ ก็จะมานี่แหละ ครับนะ ก็จะมานี่แหละ ก็เท่เหมือนกันนะ ก็จะมานี่แหละ คือโดนหลอกกันทำนะ และด่านที่ผมแบบชอบมากนะคืออันนี้ลูกธนูเนี่ยนะครับนะ เพราะว่าลูกธนูเนี่ยยากสุดแล้วผมจะลองเล่นให้ดูนะเพื่อนจะนึกว่าลูกธนู basic ธรรมดาผ่านไปได้มันไม่ตายหรอก ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับนะ สร้างเองเอาเฮ้ยทำไมแหลก ทำไมแหลกนะ โอเค หายแหลกแล้ว ธนูมันเยอะนะครับนะ เดี๋ยวใจเย็น ใช่นะผมจะลองวิ่งเข้าไปนะลูกธนูธรรมดานี่ไงโคตรธรรมดาเลยครับนะ ซึ่งยังไม่โดนลูกธนูเลย นะแล้วก็จะมันลอยจะลอยสูงแบบนี้เลยนะแล้วก็ ตกลงมาตายครับนะ ถ้ามักไม่ตายก็ต้องทับคิวเอานะ เอาทำไมมันไม่โดนลูกธนูอ่ะแป๊บนึง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลูกธนูมันอะครับนะ วิ่งเข้าไป นี่โอ้โหลอยซะสูงเลยนะก็เท่นะด่านเนี้ยนะครับนะ แล้วก็ ใช้ได้นะครับนะ โอ้ยผมไปทุบอะไรเมื่อกี้ไม่ทุบนะ แล้วก็อันนี้เป็นโบสถ์ลายขายรหัสนะครับนะ ก็ จะแบบนี้เลยนี่ครับตัวแมป ครับนี่อันนี้ก็แมปในห้องนะครับนะ ก็ชื่อก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ เฮ้ยทำไม ครับแป๊บ มันบั๊กเหรอ มันจะเป็นทางเข้าอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะมันจะนับ15 13 12 11งั้นผมจะลองแบบเข้าในโหมดผจญภัยดูนะครับนะ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ TP มา แล้วดูตอนหมดเวลานะครับนะแป๊บหนึ่งแต่ว่าผม ว่าไม่น่ารอดอะ ถ้าผมเหยียบอย่างเงี้ย แป๊บนึง โอ้มันจะแบบติดลูกไฟตายนะแล้วก็ จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับนะอ้าวทำไมเวลาไม่ แล้วมันก็จะแบบยิงไม่หยุดด้วยนะเนี่ยแต่ผมก็ตัดสาย redstone ก่อนนะครับนะ แล้วก็ ทำแบบนี้ เราเจอให้ดูนะโหมดนี้ผมปรับโหมด hard นะจริงควรจะ peaceful นะ map อะแต่ว่าผมมี skeleton ไง ไอ map ด่านที่2นะครับนะมันก็เป็น hard แหละไม่ก็ easy นะครับนะ ไม่ easy ก็ normal แต่ผมเอา hard ไปเลยครับนะ ผมจะลองดูว่าอันนี้มันไม่มีลูกไฟนะเพราะว่าผมตัดสาย redstone ทิ้งไปแล้วไงแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปต่ออีกรอบหนึ่งนะครับนะ จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับนะ นี่ ดูตอนหมดเวลาจริงแล้วมันต้อง เปิดไฟแบบ นี่ โอ้โห แล้วมันก็จะขึ้นโทรเป็น5ด้วยนะจาก4นะครับนะ นี่แล้วก็ ตกลาวาตายนะ โดนหลอกอะไรมานี้นะครับนะ โอ้โห โคตรแจ๋วนะครับนะ แต่จริงๆแล้วมันต้องทำอย่างนี้ครับนะ ถึงจะออกไปได้ โอ้ยแป๊บหนึ่ง แหลกอีก มันผมรู้ว่าตัวแหลกมันคืออะไร record อะไรนะครับนะ record นี้ผมเจอตัวแหลกมันแล้วนะครับนะ มันนับวินาทีอย่างเงี้ย นี่ปิดไฟนี่ ไงผ่านเรียบร้อยทำนะ อันนี้โดดไขรหัส แต่ผมไม่บอกรหัสนะ ไปหาเอาเอง ไปเล่นเอาเอง แต่ ยังไม่แจกนะ เพราะว่าสร้างไม่เสร็จเลยโถ่เว้ย ผมจะสร้างประมาณ40ด่านนะครับนะ เพราะมันมีด่านที่ผมแบบไม่อยากคิด อันนี้คือจุดเริ่มและจุดจบนะครับ นี่ เป็นไง โคตรเท่เลยนะครับนี่ บอกเลยว่าสร้างเองทั้งแมปนะครับนะ ย้ำคำเดียวเลยว่าสร้างเองทั้งแมป นะครับนะ นี่ โอ้ย ตรงนี้ผมขอทุบไปก่อน เดี๋ยวพอสร้างเสร็จค่อยมาทุบอีกรอบหนึ่งนะครับนะ แล้วก็อันนี้ครับลองกดดู แล้วก็ขอดูคอมมานด์แป๊บ นึง อันนี้ก็คอมมานด์นะ มันจะแบบ อันนี้คือกดลองกดเอานะนี่ นะมันจะมีคำสั่งแบบนี้ ประมาณนี้ครับนะ ลองกดดู มันจะสุ่ม player ด้วยนะ เนี่ยดูดิ คือใครกดแล้วมันก็มีคนหนึ่งที่ได้โดนอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห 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 อย่างโหดนะครับนะ คนสร้างนี่ ผมนั่นแหละนะครับนะ โดนว่า โดนว่ากากก็ยังโดนตายอีกนะครับนะ <laughs> โคตรนั่นเลยครับ โคตรอนาถเลยครับนะ นี่มันฆ่าทิ้งกันเลยนี่หว่านะครับนะ แบบกากแล้วยังโดนฆ่าทิ้งอีกอะ เลยบานนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า โหวตนะครับนะ ได้อยู่ก็อันนี้กากว่ะอย่าไปกดมานะกดแล้ว นี่เลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ไปว่ากากงั้นเหรอ ส่วนนี้ดีโคตรครับ นี่ มันให้เพชรด้วยนะ แต่ตรงนี้ผมจะแบบ ไว้วางดอกไม้แล้วก็ กระดาษนะครับนะ ขอบคุณที่สำหรับเล่นอะไรประมาณนี้ ขอบรับชม อันนี้ก็ให้เพชรรัวๆเลย แล้วก็มันจะให้ดอกไม้มาด้วยนะ ดอกไม้นี่เอาไว้ทำอย่างนี้ครับ ให้ดู เพชรนี่มันก็ยิงไม่หยุดเลยนะ นี่วาง โอ้โห มันให้ไดมอนด์เราเต็มเลยดูดิ โอ้โห โคแป๊บ แล้วมันก็ให้เพชรมาไม่หยุดเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห เพชรให้ไม่หยุดเลย เพชรแบบ มหาศาลนะครับนะ ก็เท่มากเลยนะ แล้วก็มียูทูบเบอร์ด้วยนะครับนะ ยูทูบเบอร์ก็คือผมแหละ ลงคลิปรัวๆเนี่ย คือผมนั่นเองครับนะ ช่องผมนะเปเป้ใจดีแสน Channel นะครับนะ นี่ยูทูบเบอร์ครับนะ ชื่อช่องเป้ใจดีแสน Channel นะครับนะ อันนี้ก็ค้นหาใจดีแสนนะ ก็คือพิมพ์คำว่าใจดีแสนจะเจอช่องผมนะ นี่เลย ถ้าผมเปลี่ยนชื่อผมค่อยบอกทีหลังนะ อันนี้ก็กลับนะ อันนี้ก็คอมเมนต์ไปกดหัวใจให้ด้วยนะครับนะ ก็คือกดไอ้ติ๊กหัวใจดวงเล็กๆตรงใต้คอมเมนต์นั่นแหละนะครับนะ ใครไม่กดนี่ บอกเลยว่าผม พิมพ์ไปด่าอย่างเดียวนะครับนะ แล้วผมก็ไม่ส่ง map ให้ตลอดชีวิตเลยนะครับนะ ไลค์ก็เหมือนกันนั่นนะ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตช่องผมด้วยล่ะ แล้วก็อันนี้ก็ กดไลค์ด้วยนะครับนะ ล้อเล่นนะครับนะ กับจะเล่นนะครับนะ อันนี้ก็ปุ่มเล่นนะครับนะ นี่ ทำไมมันไม่มีเสียง play sound มาละ มัน lag ไง มันก็นี่นะ skeleton นะสองตัวน่ะ แล้วมันก็มีชื่อ map ด้วยนะ ก็อ่านดูก็ได้นะ อาจจะมี อันนี้ก็ command นะ อาจจะดู command เยอะมาก ดูดิ command อะไรมาเนี่ย โอ้โห เต็มเลยครับนะ อะไรเนี่ย โอ้โห เยอะมากครับนะ ซึ่งก็ เป็น map ที่ไม่ธรรมดา ครับนะ ผมจะลองแบบ ไปแบบนี้ดูนะครับนะ อย่างเช่นโหวตเฮ้ย เฮ้ย what เราอัดแป๊บเดียว 11 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ รีบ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 ก็ถ้าผมไม่บอกอะไรแต่ละอย่างก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่บอกนะ โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ 11 นาทีแล้วเนี่ย ลองกดนี่ เย้ โอ้โห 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 เสียงมันดีเลยด้วยนะ โอ้โห แล้วก็ผมว่ามีแค่นี้แหละกับ map นะครับนะ ก็เป็นเรื่องสิ่งที่เรามีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เคยครับ บ๊ายบาย